สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำนายชะตาชีวิตของชาวราศีกุมภ์ในเดือนกุมภาพันธ์ประจำปี 2568 นะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลย เริ่มที่การงานก่อน การงานของท่านเนี่ยนะครับ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศ หรือ การเดินทางพักค้างอ้างแรม ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเลย มีการเดินทางแน่นอน แล้วก็อาจจะมีการ ย้ายที่อยู่ย้ายที่พักค้างอ้างแรมด้วย ซึ่ง ท่านจะไม่พอใจตรงนี้ท่านไม่ค่อยพอใจตรงนี้เลย ผมก็ไม่เข้าใจว่า มันน่าจะเป็น เหตุผลบางอย่างอะเนาะ ที่ทำให้ท่านไม่พอใจ แล้วมันจะ ทำให้ท่าน เปลี่ยนความคิด ต่ออะไรบางอย่าง เช่น นโยบายของบริษัทหรือว่าการที่ท่านประกอบอาชีพอิสระแล้วต้องออกไปหาสินค้าหรือว่าออกไปหาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ท่านอาจจะมี bias กับลูกค้าไปเลยก็ได้อะไรประมาณนี้ เอางี้ละกันเดี๋ยวผมขอ เปิด เสริมอีกสักใบหนึ่งว่าท่านไม่พอใจเรื่องอะไร ท่านไม่พอใจเรื่องผล จะเรียกว่าไงดี เรียกว่าค่าตอบแทนละกัน อย่างเงี้ย มาง่ายละ คือท่านอาจจะได้เดินทาง ไปพักค้างอ้างแรมแต่ ค่าเช่าค่ากินมันเข้าตัวหมด มันเข้าเนื้อหมดเลยท่านก็เลยไม่พอใจ อาจจะเป็นอย่างนี้ น่าจะเป็นอย่างนี้ฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นผมนะ ตัวนี้เดี๋ยว ตัวเนี้ย แจ้งก่อน เด่นเรื่องต่างชาติการเดินทาง และธุรกิจออนไลน์ ถ้าเป็นผม ผมจะไปเน้นที่ธุรกิจออนไลน์มากกว่า เราจะไม่พาตัวเองเดินทางไป เราอาศัยการเมลคุยกันหรือว่า ใช้โปรแกรมแชทต่างๆคุยกัน น่าจะง่ายกว่าหลีกเลี่ยงการเดินทางไว้ก่อน ถ้าเกิดว่ามันทำให้เราไม่สบายใจทำให้เราสูญเสียทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ นี่ก็เป็นทางออกที่ผมแนะนำนะจากหน้าไพ่นะ จากหน้าไพ่แนะนำแบบนี้ แต่ว่าถ้ามันเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ต้องยอมอะครับ อันนี้ก็ต้องยอมนิดนึง ก็ถือว่า กำกืนฝืนทนเนาะ เพื่องาน มาต่อกันที่การเงิน อุ้ย อุ้ย มันไปย้อนแย้งนะ มันไปออกว่าท่านเดินทางแล้วท่านจะได้เงินก้อนใหญ่ <laughs> ย้อนแย้งเนาะ แปลกไหม <laughs> โอเค ท่านมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ ท่านอาจจะถูกหวยรวยเบอร์ก็ได้ หรือ เงินที่มาจากมรดก เงินที่มาจากอสังหาริมทรัพย์แบ่งปันกัน อะไรอย่างนี้ แต่เรื่อง หวยลอตเตอรี่อะไรพวกนี้ผมก็ไม่แนะนำให้หนักนะ อย่าหนัก เพราะว่าเวลาเจ็บมันเจ็บเยอะ แล้วผมเป็นคนไม่เล่นการพนันด้วยไง ผมก็เลยไม่แนะนำเท่าไหร่ แต่ท่านมีเกณฑ์ได้ ผมก็จะทำนายไปตามหน้าไพ่นะ มันมาจากการเดินทางด้วย แล้วก็ โดยรวมแล้วเนี่ย ท่านจะมีเงินเหลือครับ มีเงินเหลือเหลือเก็บเหลือใช้เลย สบายๆ มีเงินเลยแหละ มีความสุขกับการใช้เงินด้วย ซึ่งถือว่าการเงินเดือนนี้ของท่าน โอเคเลย work มาก แต่ผมก็ติดใจตรงที่ว่า การเดินทางแล้วท่านจะได้เงิน อ๋อ อาจจะเป็นได้ว่าเมื่อกี้เนี้ย การงานของท่านน่ะ ท่านเดินทางแล้วท่านได้เงินจริง แต่ว่ามันอาจจะไม่ cover รายจ่ายก็ได้ อาจจะได้แค่ นี่ก็ตีได้ว่าท่านเดินทางไปแล้วท่านไป ดื่มกินเที่ยว จนมันเกินวงเงินก็ได้ อะไร น่าจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ หรือว่า อาจจะไป ดื่มกินเที่ยวเพื่อความสบายใจ เป็นอย่างนั้น เพื่อให้มันหาย เพื่อคลายความกังวลใจที่มาจากการงาน ในสเปรดเมื่อสักครู่นี้นะฮะ อันนี้ผมอิงกับสเปรดเมื่อกี้นี้นะ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับ แต่โดยรวมแล้วท่านมีเงินเหลือครับ มี การเงินถือว่าดีครับ มาต่อกันที่ความรักกันบ้าง แน่ๆ สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว แต่งงานแล้วท่าน อยากได้บุตรธิดาเดือนนี้มีโอกาสได้นะฮะ มีโอกาสสำเร็จ ซึ่งท่านอาจจะคิดไว้มานานละแต่ว่าท่านยังไม่ตกลงปรงใจแต่ถ้าท่านตกลงปรงใจเดือนนี้มีโอกาสได้ครับ แล้วก็ทุกอย่างมีความสุขดีหันหน้าเข้าหากันคุยกันดี มีอะไรในใจก็คุยกันได้ฮะคุยกันได้เลย เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีเลยสำหรับเรื่องความรัก นะสำหรับผู้ที่ มีคนโสดหรือมีคนคุย ท่านเลือกอยู่ใช่ไหมล่ะว่าจะเอายังไง จะเลือกใครดี จะเลือกคนรวยดีไหม หรือว่าจะเลือกคนคุยอีกคนนึง หรือมีคนเข้ามาคุยเพิ่ม ท่านเลือกได้นะท่านมีสิทธิ์เลือกในเดือนนี้เดือนนี้มีเกณฑ์ที่เลือกแล้วดี เลือกแล้ว จะเหมาะสมครับเหมาะสมกับตัวท่านซึ่งความเหมาะสมของแต่ละคนเนี่ย ผมก็ไม่สามารถอธิบายได้เนาะว่าจะเหมาะสมยังไงเพราะว่านี่มันเป็นดวงโดยรวมเนาะ เราไม่ได้ดูดวงเฉพาะบุคคล โดยรวมแล้วเนี่ย ท่านคิดแล้ว ท่านคิดมานานแล้วว่าจะเลือกอะไรเลือกใคร ท่านสามารถเลือกได้ครับ เป็นเดือนที่ดีหรือว่าท่านจะไม่เลือกจะคุยต่อไปก็แล้วแต่ท่านตามสบายครับแต่ตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมาคือดีครับ โอเคมา ต่อมาที่สุขภาพนะฮะ สุขภาพจะมาจาก ท่านมีโอกาส จะเกิด โรคที่เกิดจากความเครียดนะครับซึ่งมันจะมาโดยฉับพลันโดยไม่รู้ตัวเลย ระวังเส้นเลือดในสมองแตก ระวังเลย อันนี้ผมห่วงเลยนะ น่าห่วงเลยแต่ว่ามัน ยังมี Ten of Pentacles มาค้ำอยู่เนี่ย ผมมองว่ารักษาได้ ยังรักษาทันอยู่ซึ่งโรคมันจะมาอย่างรวดเร็วเลยโดยที่คุณไม่รู้ตัว มันเป็นโรคที่สะสมมาโรคที่ เกิดโดยฉับพลัน มาเร็วๆเลยแต่ว่าถ้ารักษาได้ จะมองว่าเป็นอุบัติเหตุก็ได้ แต่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุที่ไม่ใหญ่นัก แต่ว่า หลังจากเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ มันจะเป็นโรคเรื้อรังของติดตัวท่านไป มันจะเป็นโรคเรื้อรังครับ หรือว่าอาจจะเป็นแผลเป็นติดตัวท่านไป ซึ่งผมก็ไม่อาจทราบได้นะว่ามันเป็นเรื่องอะไร ท่านอาจจะมีการผ่าตัดแล้วมีแผลเป็นก็ได้ อาจจะเป็นแค่นั้น หรือว่าท่านอาจจะ หกล้ม เส้นเอ็นขาด ต้องผ่าตัดเย็บเส้นเอ็นแล้วมีแผลเป็นอะไรจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ อันนี้คือเรื่องที่เบาๆที่ผมมองไว้นะ เพราะว่ามันมี Ten of Pentacles ค้ำอยู่ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่น่าจะถึงเรื่องแบบโรคประจำตัวเช่น ความดันหัวใจ เรื่องอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรพวกนั้นผมมองว่าไม่น่าขนาดนั้นนะไม่ใช่หรอก ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเบาๆ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ใช้ชีวิตบนความไม่ประมาทนะครับ เดือนนี้ทำอะไรระวังระวังใจเย็นๆ ขึ้นลงกระไดก็ ค่อยๆจับราวขึ้นลง เดินเหินบนถนนก็มองซ้ายมองขวาดีๆนะฮะ ขับรถก็มีสติ อย่าให้เกิดอุบัติเหตุ หรือว่าอย่าให้เกิดอะไรที่แบบ อุบัติเหตุขึ้นมา ผมว่า ไม่ดีอ่ะ ก็ถ้าเราระวังได้มันก็ไม่ระวังได้ดีมันก็ไม่เกิดครับ เรื่องนี้ผมยืนยันนะ ผมเป็นหมอดูมาเนี่ย20 กว่าปีแล้วเนี่ย ผมดูดวงตัวเองเนี่ย ถ้าวันไหนจะเกิดอุบัติเหตุแล้วเราระวังเป็นพิเศษมันก็ไม่เกิดจริงๆครับ เราก็สามารถใช้เป็นแนวทางได้ ไม่ได้แนะนำให้งมงายนะ ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นแนวทาง อ่ะโอเค เรามาที่บทสรุปกัน บทสรุปดีนะ ดีมากๆเลย ถือว่า ท่านทำอาชีพ แล้วท่านจะได้เงินรวย ทำอาชีพแล้วรวย ท่านบริหารจัดการเก่ง ท่านมีโอกาสจะได้ลูกน้องเพิ่ม ได้บริวารนะครับ ได้สิ่งที่ต้องการเพิ่มขึ้นมา อาจจะได้มาโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เอางี้ดีกว่า ท่านจัดการได้ทุกอย่างครับ ท่านเป็นคนที่มีความสามารถมากเลยนะ ชาวราศีกุมภ์เป็นราศีที่มีความสามารถรอบด้านมาก ทำการค้าขายก็เก่ง ทำการงานก็เก่ง ทำให้ท่านได้รับทรัพย์อย่างไม่ขาดมือ แล้วก็ มีความคิดที่ บริหารจัดการได้เก่งครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของท่านเลยครับ ดีมาทุกเรื่องเลย ดีมากๆครับ ไม่มีอะไรต้องห่วงยกเว้นเรื่องสุขภาพที่ผมเตือนไปเมื่อกี้นี้ อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ